โอ้พี่น้องมาเบิ่งพี่ทาง
มาเลยครับพี่น้องเลย มาเบิ่งเปลี่ยนบรรยากาศ
โอ้ย บรรยากาศการ
เนี่ยครับ
สิดเบ็ดพี่น้องพุ่นน่ะเอาจักเอาจักกวนกันน่ะ
ก่อนนะครับ
เอามามามาจักกวนกันน่ะ
นั่นแหละลำโพงเขาเลย
เอาเปิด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 
ลำโพงมาลำโพงมา มาที่เบ็ดของแท้ดีครับ
อ่ะ นี่พี่น้องพี่น้อง ของแท้ครับพี่น้อง
บรรยากาศอีสานครับ อ๋อคือว่าฟ้อนนี่ก็ได้
แดนเซอร์คือว่าพ่อนดิ
เอ็นเซอร์ไหม บรรยากาศสนุก
โอ้แน่นอนแน่นอนครับพี่น้องนี่ครับ
แม่แค่ว่าเขาเลย
มาสิเบ็ดพร้อมมามี อ่าเพลงฟังพร้อมพี่น้อง ดีดกันสดๆเลยพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งเอา นี่ครับ ทีมงานทางไหนผู้นี่เพิ่น
เอ่อทีมงานขอนแก่นครับขอนแก่น
อ่าทางขอนแก่นนี่แหละพี่น้อง ไอ้หนุ่มรถไถดีพุ่นนะ
ไอ้หนุ่มรถไก่ครับ
เอารถไก่ไหมรถไถพี่น้องเด้อ อ่ามื้อนี้ก็มาหาซีดเบ็ดครับนี่ครับ
ครับวันหยุดครับ
วันหยุดเนาะ ครับซีดเบ็ดได้บ่ล่ะใส่ละมาโซ่ทำไม
เอาที่เอาที่มาไว้เลย
อ่ามาโซ่มาโซ่พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ย
ว่าอะไรอยู่ครับไปลงบัวมามัน
เอ อนี่พี่น้อง
ปลา ปลานี่ปลาปลาหวยครับปลาหวยปลาเรื่องเขา
อ่า ครับปลาน้ำซี่นะพี่น้อง นะครับทีมงานเพิ่นมานำกันสามสี่คนนะครับ ก็โอ้ได้หลายเติบอยู่นะครับเพิ่งจะมาว่าท่านโดน
ปลาจริงหรอบนี้
นี่ บรรยากาศนะครับของแม่น้ำซี่นะครับบ้านคุยเชือกนะครับ ผม อำเภอกุมลาอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ จังหวัด อ่ามหาสารคามนะครับผม โอ้มวนมวนมวนพี่น้องพี่น้อง นี่ครับมิติใหม่แห่งการตกเบ็ดว่าท่านเอ็ดเอ็ดเออ นี่ครับพี่น้องเอ้า มวนขนาดครับ ทีมงานไอ้นุ่มไอ้นุ่มรถไก่ว่าสัน เออ เออนี่ครับพี่น้อง อ่าวัฒนวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาครับ เออการเล่นพิณเล่นหยังก็โอ้ถือว่า เป็นทางอีสานบ้านเฮานะครับถือว่าถือว่าเอามาลุ้นมาลุ้นพี่น้อง
วัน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 
เออเออเออโอ้มันของไงบ่โอ้ยนี่ก็
โอ้ยมันมันของ โอ้
ถือของไง
ยเราไปโชว์มันในแมวโอ้ยเนาะ โอ้ก็ไปสิ
เอาเอาเอาแม่นถือกี่ดีบ่ อย่ามันถืออยู่โอ้ยบ่ถือจ้อยพี่น้อง
โอ้ย
เกือบถือเกือบถือ
โอ้ ยมันได้มันได้กินยังระแบบนี้
เกือบถือ
โอ้ยมันได้กินยังระแบบนี้มันไม่มีเงี้ยมันได้กินยัง เอาไปละปั่นเงี้ยปั่นเงี้ย
นี่ครับมาหาอยู่หากินครับวันหยุดเนาะ
มันหยุด
อ่า
วันหยุดครับวันหยุด
วันหยุดวันหยุด
มีมาหลายพักผ่อนจักหน่อยไปไหนไปไหน
ดีแลก ครับ อ่าถือว่าโอเคครับพี่น้องนี่
ไปไหนแม่
อ่า ปั่นไปเล่นไปล่องไปนะครับ นี่พี่น้องบรรยากาศ นะครับ